สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของพ่อใหญ่ให้ฟังนะใน YouTube เป็นของอ่าช่องของเขยอีสานใต้ขอบคุณมากนะคะ คือในฝันเนี่ยคือพ่อใหญ่เป็นคนฝันแต่พ่อใหญ่เล่าถ่ายทอดให้แม่ใหญ่ฟัง แม่ใหญ่ก็เลยมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ก็คือพ่อใหญ่เนี่ยฝันว่ามีคนเอาข้าวสารมาให้นะ แล้วให้เอากระบุงให้เอาตะกร้าเนี่ยไปหาบมานะ ได้หาบได้สามหาบ อ่า ข้าวสารหาบได้สามหาบ ก็จบความฝันแค่นั้นนะคะ เราก็มาแปลความฝันกันก็คือ พอเรารู้ว่าจะการหาบเนี่ยจะเกี่ยวกับการเท่ากัน จะเกี่ยวกับการเท่ากัน คือใครฝันช่วงนี้นะจะเกี่ยวกับผู้เฒ่านะคะ การเท่ากันเพื่อจะแปลไปความไปที่รดน้ำดำหัว รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าหาบข้าวสาร ข้าวสารก็หมายความว่าเหมือนแบบเป็นการสื่อสาร ถ้าไม่เป็นการสื่อสารก็คือเป็นการสงสาร อ่า ก็คือความอ่ะเขาจะต้องแบบเอามาให้ต่อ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 กันนะคะ เพื่อจะได้ไปถึงสงกรานต์นะคะ ก็คือสง คือข้าวสาร แล้วก็สงสาร สงสารให้กันนะเขาเรียกว่าสงเคราะห์ สงเคราะห์ผู้เฒ่าอ่ะ ผู้เฒ่าเพราะว่าหาบอ่ะ การเท่ากันอ่ะ หา การหาบคือการเท่ากันนะคะ แล้วพอ พอผู้เฒ่าปุ๊บก็เป็นเรื่องของรดน้ำดำหัวไงคะ รดน้ำดำหัวสงกรานต์ แล้วการหาบเนี่ยจะเหมือนแบบการหาบน้ำหาบข้าวหาบ อ่า ต่างๆนะคะ ข้าวของต่างๆก็ ก็จะเหมือนกับว่าเทพีหาบข้าวนะในวันพืชมงคลนะคะ หรือไม่ก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีเทพีสงกรานต์ อ่า แล้วก็มีนางสงกรานต์ แต่นางสงกรานต์เนี่ยหมายความว่าอะไรเอ่ย สงกรานต์ก็หมายความว่าผ่าน คือช่วงเนี้ยจะเป็นพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ อ่า เขาเรียกว่าช่วงสงกรานต์ แต่ถ้าพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีอื่นๆนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นปกติ เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะคะ เขาจะเรียกเฉพาะช่วงนี้นะคะ แล้วพอเราได้อย่างนั้นปุ๊บ เราอาจจะบอกว่า เออ หาบก็คือห้านะ อ่ะ มีสองข้าง ซ้ายขวาก็คือห้าห้าก็ได้ สองห้าก็ได้ หรือไม่ก็ห้าบนห้าล่าง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ข้าวสารเนี่ยก็คือข้าวเจ้าไง ข้าวเจ้าก็คือเจ็ด อ่ะ เหมือนแบบพระโพธิ พระโพธิสัตว์ก็คือข้าวสารนะคะ ก็คือพระโพธิสัตว์อ่ะ แล้วทีนี้โพธิสัตว์พระพุทธเจ้าไงนะ อ่า แล้วทีนี้ อ่า พระแม่โพธิ์ศพก็คืออาจจะเป็นศพก็คือการเป็นศูนย์ ถ้าไม่ศูนย์ก็เลขหนึ่งกับเลขสี่นะ การศพอะ ศพนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่ คือตอนนี้ก็จะฝันเห็นบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วนะคะ ก็ ก็จะเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่นะคะ เกี่ยวกับบรรพบุรุษนะคะสำหรับ ฝันเนี้ยฝันเนี้ยเขาบอกว่าไปหาบข้าวได้สามหาบการหาบข้าวสามหาบก็หมายถึง วันหมายถึงวันสงกรานต์เนี่ยจะมีสิบสามวันนะคะเป็นหลักๆก็คือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า วันที่สิบสามก็เป็นวันผู้สูงอายุนะคะเป็น วันผู้สูงอายุแล้วก็วันที่สิบสี่เป็นวันครอบครัววันที่สิบห้าเป็นวันเถลิงศกนะคะเป็นวันที่เริ่มต้นจุลศักราชใหม่นะคะ แล้วการสงกรานต์เนี่ยหมายถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะอ่าเปลี่ยนผ่านนะคะก็คือหลังจากที่ครบสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเนี่ยก็จะนางสงกรานต์ก็จะมาทำหน้าที่ของแต่ละคนนะคะปีนี้นางสงกรานต์จะเป็นวันพฤหัสนะคะนางกิรินีเทวีนะคะ แล้วอ่าข้าวสารก็อาจจะหมายถึงพวกเมรถเม เอ่อเมที่เป็นส่งสารนะคะแล้วทีนี้คนที่จะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้เฒ่าก็จะต้องเตรียมพวก ผ้าเช็ดหนูมะพร้าว ผ้าขนหนูมะพร้าวนะคะกล้วยแล้วก็ส้มป่อยนะคะที่จะต้องใช้ในตอนที่ไหว้ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่านะคะแล้วใครที่ฝันเห็นเกี่ยวกับกล้วยนะคะมะพร้าวนี่มาเปรี้ยวๆหรือส้มอะไรนะคะ ให้นึกถึงวันสงกรานต์เลยนะคะก็คือเลข สิบสี่เป็นวันครอบครัวนะคะแล้วก็เลขสิบสี่เนี่ยเป็นเลขที่น่าสนใจที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเลขเด็ดเลขเด็ดเลขเด็ดสิบสี่ข้างบน เจ็ดหนึ่งเก้า